สวัสดีค่ะทุกท่าน ใน EP ที่แล้วก็ได้แนะนำเรื่องการเลือกซื้ออุปกรณ์นะคะ แล้วก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีอุปกรณ์พร้อม และมีวัตถุดิบพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ติดตามมาเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาหัดทำใบไม้กันนะคะ วัสดุที่เราจะเลือกมาทำใบไม้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรา ว่าเราต้องการวัสดุแบบไหนสีไหน แล้วก็ขนาดของวัสดุ ถ้าเราต้องการทำใบไม้ใหญ่ๆ เราก็เลือกวัสดุที่มันมีความกว้างนะคะ ตอนนี้เราจะทำใบไม้เพื่อจะตกแต่งอาหาร วัสดุที่เอามาใช้ก็จะเป็นผักเป็นผลไม้ได้ ตัวนี้คือ แตงเปลือกแตงโมนะคะ เราก็จะใช้ทำแต่งอาหารได้ทั้งของคาวและของหวานหรือใส่ในผลไม้ได้นะคะ ตัวนี้จะทำจาก แตงร้านนะคะ ใบที่จะทำวันนี้จะมีลักษณะหลังอย่างนี้เรียกว่า ใบฉลุแล้วกัน เพราะมันมีช่องว่างให้เราเห็นเยอะนะคะ นี่ใบฉลุ เวลาที่เราจะตัดวันนี้เราจะทำจากแตง ซึ่งเป็นวัสดุที่ทำง่ายแล้วก็มีราคาถูก แล้วก็สามารถตกแต่งอาหารได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัด ไม่ว่าจะเป็นสลัด ไม่ว่าจะเป็น แกงเป็นอะไรได้หลาย ๆ อย่าง เรามักจะใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายกว่านะคะ ทีนี้แตงนี้เราเลือกมา เราต้องเลือกสีเข้มๆ ลูกกลมๆนะคะ ถ้าเป็นแตงที่ดีนั้นก็คือต้องเป็นแตงที่มีอายุแก่ ถ้าแตงที่มีอายุแก่เนื้อมันจะแข็งนะคะ มันจะแกะง่ายแล้วก็อยู่คงทน แต่ถ้าแตงที่อ่อนเนื้อมันจะบาง แต่ก็แกะได้นะคะ เนื้อมันจะบางกว่านิดหน่อย ทีนี้ผู้แกะจะแกะตัวนี้จะตัดหัวท้ายจะตัดตรงนี้ไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วมันมีขนาดเล็ก เราไม่ต้องการนะคะ เราเอาเก็บไปทำอย่างอื่นได้ นะคะ เราก็ตัดออกก็คือท่อนนี้นะคะ ใช้ได้หมด เราจะใช้ตรงนี้ได้เลย แต่ทีนี้เราต้องการใบที่ใหญ่กว่านั้น เราก็ตัดออก นะคะ แล้วก็เก็บไว้ ก็เอาผ้าชุบน้ำคลุมไว้ จะได้ไม่แห้งนะคะ ทีนี้เรามาดูเราจะตัดใบไม้เป็นลักษณะนี้ ลักษณะของใบไม้ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันทุกคน แล้วแต่ถนัดใครต้องการอะไรนะคะ จะต้องการให้มันผอมบางกว่านี้อ้วนกว่านี้ก็ได้อยู่ที่เรานะคะ ค่ะ วิธีจับมีดแกะสลักเราจะจับ2วิธีโดยส่วนใหญ่คือ1จับเหมือนกับ เขียนหนังสือจับเหมือนปากกานะคะ โดยที่ใช้นิ้ว ชี้กับนิ้วหัวแม่มือจับอยู่ที่กลางมีด ถ้ามีดมีขนาดยาวนะคะ ไม่ต้องกลัวมันจะบาดมือเพราะว่าด้ามมีดจะอยู่ที่อุ้งมือนี้นะคะ จับตัวนี้จะวาดรูปสะดวกในการวาด จับอีกวิธีหนึ่งก็คือจับเหมือนกับหั่น จับเหมือนกับหั่นโดยทั่วๆไปหรือเหมือนกับปอกนะตัวนี้ก็จะสะดวกสำหรับที่ทำงานใหญ่ๆ ไม่ต้องยกขึ้นมานะคะ แต่วันนี้ก็จะสอน โดยวิธีที่จับมีดแบบจับดินสอ จับปากกานะคะ วาดรูปใบไม้ที่เราต้องการ ผู้ทำสะดวกที่จะวาดจากโคนใบมาหาปลายใบ ส่วนใครถนัดยังไงไม่มีปัญหาทำได้หมดนะคะ เราจะเริ่ม ตัด ใบไม้นะคะ วาดสองมือต้องช่วยกันนะคะ ไม่ได้ใช้มือใดมือหนึ่ง ใช้สองมือวาดรูปใบไม้ที่เราต้องการ เราต้องการให้มัน โค้งยังไงเอียงยังไงแล้วแต่เรานะคะ ทีนี้การที่เราจะตัดให้มันขาดนั้นเราต้องเอียงมีด ใช่ไหมคะ ถ้ามันไม่หลุดต้อง ช่วย เราจะไม่ได้ใช้ไส้ไม่ได้ใช้เม็ดนะคะ เพราะนั้นเราสามารถตัดได้ไม่มีปัญหา นะคะ เราจะตัดออกมาได้รูปที่เราต้องการ แต่งนิดหน่อย ทีนี้วิธีการตัดที่ดีเมื่อตัดแล้วจะมองไม่เห็นข้างหลัง ไม่เห็นสีขาว จะเห็นแต่สีเขียวอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นการที่จะเห็นสีเขียวอย่างเดียวคือเราต้องเอียงมีดนะคะ เวลาตัด เราจะเอียงมีดออกไปทางด้านนอกลักษณะนี้ แต่ถ้าเผื่อเราวางมีดลงไปตรงๆ มันจะเป็นนี้ นะคะ ถ้าวางมีดปักลงไปตรงๆ ทั้งสองเส้นมันจะขนานกัน มันก็จะไม่ขาด แต่ถ้าเราเอียงมีดเนี่ย ตรงข้างกลางเนี่ยมีปลายมีดมันจะไปชนกัน มันจะเป็นลักษณะตัว V มันก็จะหลุดออกมาได้ นะคะ ไม่งั้นเราก็จะปรับปรุงนิดหน่อยเท่านั้นเอง ค่ะ การที่ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะแต่งรูปร่างรูปลักษณ์ของใบไปตามที่เราต้องการนะคะ แต่ถ้าเราพอใจที่จะทำอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ต้องแต่ง ที่สำคัญคือต้องมองไม่เห็นสีขาวข้างหลัง นะคะ ถ้ามันเห็นสีขาวจะทำให้มันมีความรู้สึกว่าใบเนี้ยหนานะคะ แล้วเส้นก็จะไม่คม นะงานแกะสลักที่สำคัญก็คือเส้นต้องคม ปาดไป ทีเดียวให้ได้เรื่องนะ ถ้ามันเฉือนเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะทำให้งานไม่คม เอาเม็ดออก เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เก็บไว้มันก็จะทำให้งาน แฉะนะ เก็บไว้ทิ้งนะคะ ตัวนี้ ปาดเฉือนออกไป ให้แค่หมดเมล็ดแค่นั้นเอง หนาบางไม่เป็นไร ถ้าหากว่าเราตัดแล้วยังมองเห็นสีขาวอยู่ เราก็มาปาดแต่งทีหลังได้ ตัวนี้ไม่เห็น แต่ถ้าเผื่อเห็นก็ใช้วิธีปาดในนี้ออก นะคะ ปาดนี้ออกนิดเดียว ปาดลบเหลี่ยมมันนิดเดียว ตัวนี้ก็ยังหนาอยู่
ขั้นตอน
ขั้นตอนในการทำใบไม้ 1 เราตัดวัสดุที่เราต้องการจะทำให้เป็นรูปใบไม้ก่อน นะคะ แล้วก็จะทำก้านใบคือส่วนนี้ แล้วก็ทำเส้นกลางใบ นะคะ ตรงนี้คือเส้นใบ นะคะ เราเป็นผู้กำหนดเองทั้งนั้น แล้วก็ขอบใบ นะคะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีทำว่าจะทำอย่างไร เมื่อตัดใบไม้ได้เสร็จเรียบร้อย เราก็จะทำก้านใบ นะคะ ก็จะตัดก้านใบเป็นรูป ตัดตัวนี้โค้งเป็นรูปตัว V นะคะ ตัวนี้ เฉียงเข้าไปตรงๆ ปาดขอบมาให้มีลักษณะเป็นรูปตัว V เนี่ย นะคะ ปาดให้โค้ง ทีนี้จะทำก้านใบเสร็จเราจะทำเส้นกลางใบ เส้นกลางใบจะเริ่มจากตรงช่วงกึ่งกลางของก้านใบ ให้จับมีดนะคะ เอียงมีด เอียงทางด้านขวา เราจะ ลาก ให้มันโค้งยังไงก็ได้ขึ้นอยู่กับตัวเรา นะคะ สองเส้น กว้างใหญ่ยังไงก็อยู่ที่เรานะคะนี่เป็นเส้นกลางใบ ต้องการให้ชัดๆก็เปิดร่องกว้าง ถ้าต้องการไม่ต้องการให้ชัดก็เปิดร่องแคบๆ เราก็จะได้เส้นกลางนี้แล้ว นะคะ ต่อไปก็จะทำ เส้นใบตัวนี้นะคะ เราก็จะเริ่มจากปลายใบนี้ก่อน เพราะว่ามันมีช่องว่างอยู่น้อย เอียงมีดไปทางด้านซ้าย ตัวนี้เอียงมีดไปทางด้านขวา ตัวนี้ ลักษณะไม่ดีมันเหลื่อมกับเส้นใบ นะคะ เส้นที่1 เส้นที่2นะคะ เวลาที่จะทำใช้มือสองมือ มือขวาจับมือที่ถนัดจับมีดไว้ และอีกมือนึงก็หมุนวัตถุดิบไปด้วยนะคะ ตัวนี้ มันจะช่วยให้งานง่ายขึ้น นะ เว้นระยะห่าง พอสมควร ถ้ายิ่งมีสีเขียวอยู่ น้อยเท่าไหร่ก็จะยิ่งสวย นะคะ ถ้าเราเอียงมีดมากๆ มันก็จะได้ช่องกว้าง อยู่ผู้ที่ผู้ทำเป็นผู้กำหนดนะคะ เสร็จหนึ่งข้าง เราจะทำสองข้าง ทำจากข้างล่างขึ้นมาข้างนี่เมื่อกี้ทำจากปลายใบไปหาโคนใบ เที่ยวนี้จะทำจากโคนใบขึ้นมาหาปลายใบ แล้วแต่ถนัด แล้วแต่ผู้ทำถนัดนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าจะต้องเริ่มจากเส้นกลางใบออกมานะคะ มือที่จับมีด วางมีดเอียงเฉียงให้เฉียงมาทางปลายใบ นะคะ แล้วก็ เอียงมีดไว้ ตัวนี้ก็หมุนไปด้วย มือไม่ถนัดหมุนไป มันก็จะง่ายกว่าที่เราจะไป ขีดเส้นโค้งนะคะ ตัวนี้ ลากไป ในลักษณะให้มันเอียงขึ้น เอียงมาทางปลายใบ นะคะ ตัวนี้ถี่หรือห่างอยู่ที่เราเป็นผู้กำหนด แต่มันจะเป็นตัวกำหนด ขอบใบ เวลาเราทำขอบใบเราจะทำจากตัวนี้เป็นหลัก นะคะ เสร็จ เวลาเราทำขอบใบเราจะต้อง เฉือนให้ลงไปตรงกึ่งกลางเส้นนี้ ปาดโค้งเข้าไปเนี่ยตัวนี้ นะคะอันนี้ชัดๆเนี่ยขอบเส้นนี้นี่คือปาดลงไปในกึ่งกลางแล้วตัวนี้ก็ตัดตรง ตัวนี้ปาดโค้งเข้าไปตัวนี้ตัดตรง นะคะ เนี่ย ตอนนี้จะจับมีดแบบที่หั่นนะคะปาดโค้งตัดตรง มีดมาจากข้างบนโค้ง งานแกะสลักที่สำคัญที่สุดคือต้องไม่มี เหลี่ยม นะมีแต่ปลายแหลมกับเส้นโค้งงานก็จะไม่สะดุด งานจะดูสวย แล้วก็พยายามเฉือนครั้งเดียวนะคะ ไม่แต่งมากมายเพราะถ้าแต่งแล้วจะทำให้เส้นไม่คม นะคะ สองมือต้องช่วยกัน แล้วถ้าลักษณะอย่างนี้ต้องเฉือนทับห้ามบิดถ้าบิดขาดแล้วมุมจะไม่แหลม นี่ค่ะเราก็จะได้ปลายใบ ขอบใบนะคะอีกข้างนึง นี่ค่ะ แต่ถ้าเราจะจับมีดอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะคะจับแบบดินสอแต่ว่ามันก็จะ อยู่ที่ว่า ใครถนัดแบบไหนก็จับแบบนั้นจะได้ทั้งสองข้างนะคะ ลองดู ว่าเราถนัดอย่างไร นะคะลงมาต้องกึ่งกลางช่อง โอเค เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ ใบ หนึ่งใบ นะคะ อันนี้เราจะทำเส้นกลางใบอาจจะกว้างไปเลยทำให้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ถ้าเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะมันอยู่ที่เราตัดใบนะคะเราต้องการให้ใบเป็นรูปลักษณ์ยังไงเราก็ทำอย่างนั้น อันนี้คือเสร็จหนึ่งใบ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะการเก็บรักษา ให้เอานำใบไม้ที่เราทำแกะแล้วเนี่ยแช่ในจุ่มในน้ำเย็นนะคะถ้าเป็นวัสดุที่ไม่มียางจุ่มในน้ำเย็นธรรมดาแต่ถ้าเป็นวัสดุที่มียางให้จุ่มในน้ำเย็นที่ผสมเกลือเล็กน้อยนะคะจะทำให้ยางไม่จับ แช่ไว้สักประมาณ10นาทีลองจับดูถ้ามันแข็งนะคะก็เอา ซับให้แห้งจากผ้าตัวนี้ก็ได้นะคะจากผ้าจากกระดาษ ทิชชู่ก็ได้ซับให้แห้งแล้วก็ค่อยใส่ในกล่องเก็บไว้ใช้จะใช้เมื่อไหร่ก็นำมาใช้ที่สำคัญคือถ้าน้ำไม่ขังเนี่ยค่ะจะอยู่ได้หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าเราไม่แน่ใจก็กระดาษทิชชู่นี่แหละค่ะห่อ ซับเสร็จเรียบร้อยหรือถ้าเราไม่มีเวลาซับงานมันเยอะเราก็เอาห่อพันไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ไม่ต้องเยอะขนาดนี้แค่นี้แล้วก็เก็บในกล่องใส่ตู้เย็นไว้ในช่อง ธรรมดานะคะหรือช่องที่เก็บผักก็จะใช้ได้อยู่เป็นได้เป็นถึง2สัปดาห์นะคะจะใช้ก็นำมาใช้ ในเวลาที่เราใช้แล้วถ้ามันยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เราก็สามารถจะเก็บไว้แล้วนำมาใช้ในครั้งต่อไปได้อีกถ้าเผื่อว่าเราเป็นร้านค้าหรือเราใช้ ประดับตกแต่งเพื่อจะโชว์เฉยๆไม่ได้ทานนะคะเราก็จะใช้ได้หลายครั้ง
ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ สำหรับมือใหม่อาจจะบอกว่า ไม่เห็นสวยเลย อันนี้มันเป็นทักษะค่ะ ต้องอาศัยการฝึกให้เกิดความชำนาญ แต่รับรองว่าทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ ถ้าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรก็เขียนมาในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ อยากจะให้ทำเรื่องอะไร หรืออยากจะให้แก้ไขตรงไหน พูดเร็วไปไหม หรือว่าสาธิตเร็วไป ก็บอกได้เลยนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ